วัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพามาชมรถหนึ่งคัน ก่อนที่จะส่งมอบจริงนะครับ กับรถของ เอฟ ซี ที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาถ่ายรีวิวรถคันนี้ให้ชมนะครับ ลูกค้าอยากเห็นด้วยนะครับ กับรถรุ่นที่ลูกค้าทำเรื่องเข้ามาก็คือรุ่น สี่ ประตู Sda Gear Auto นะครับ กับการที่แต่งแบบไม่โหลดนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมพาเดินชมนะครับ ว่าการที่ไม่โหลดจะสูงขนาดไหนนะครับ แล้วก็การใช้งานเป็นแบบไหนนะครับ แล้วทรงของรถคันนี้เป็นแบบไหนก็เดี๋ยวไปชมกันฮะ เดี๋ยวผมพาเดินชมกับคันนี้นะครับสำหรับคันนี้ครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นรุ่น สี่ ประตู Sda Gear Auto นะครับ รุ่นเกรด S นะครับ ดี เอ ก็รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบสาม รายละเอียดการตกแต่งเนาะก็เดี๋ยวด้านในก็คือมีรุ่นนี้ก็คือจะมีจอมีกล้องมองหลังให้อยู่แล้ว แต่การตกแต่งคันนี้นะครับ ก็จัดให้ตามโปรนะครับ กับการตกแต่งแบบนี้ อย่างล้อคันนี้นะครับ คันนี้ก็คือใส่เป็นล้อเวลนะครับ เวลคันนี้ก็คือใส่ขนาดความกว้างอยู่ที่ เก้าครึ่งนะครับ คันนี้รัดด้วยยาง สองห้าห้า ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ไม่มีโหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนล้อหลังก็คือใส่เท่ากันนะครับ สองห้าห้า ห้าสิบ นะครับ ไม่มีการโหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่คือความสูงของรถคันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างสูงเลยครับ ทรงแบบนี้นะฮะ ก็สูงจากรถเดิมเยอะเหมือนกัน เกือบๆเท่ารุ่น Highlander นะครับสำหรับรุ่นสี่ประตูเตี้ยแบบไม่โหลดแบบนี้นะครับ ส่วนล้อ ก็สวยงามก็เต็มซุ้มพอดีครับสำหรับการตกแต่งคันนี้นะครับ ดูแล้วสูงมากนะครับ ผมเห็นแล้วยังสูงเลยครับสำหรับรุ่นสี่ประตูเตี้ยแบบไม่โหลดแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังคันนี้ก็คือมีการใส่ค้ำหลบป้ายนะครับ แล้วก็มีกล้องถอยหลังนี่ฮะกล้องถอยหลัง อันนี้ก็คือติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ รุ่นเกรด S ตอนนี้ก็คือมีกล้องติดให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนภายในนะครับ รุ่น Auto Sda ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ มีจอ เจ็ด นิ้ว แล้วก็เป็น Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับพวงมาลัย Multi Function ก็เหมือนรุ่นเกียร์ธรรมดาครับ แล้วก็คือต่างแค่เป็นเกียร์ออโต้แค่นั้นเองนะครับ เกียร์ออโต้ก็เดินหน้า หก สปีดนะครับ ตัวนี้ก็สวยงามสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารุ่นเกียร์ออโต้อยู่นะครับ รุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นเริ่มต้นของเกียร์ออโต้นะครับ ผมว่าก็ใช้งานค่อนข้างโอเคเลยครับ กับรุ่นนี้ราคาไม่แพงนะครับ เอ เป็นเจ้าของรุ่นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ด้านหน้าก็ค่อนข้างสวยนะครับ เป็นสีขาวตัดกับกระจังหน้าสีดำแบบนี้นะครับ รุ่นนี้จะมีผลิตอยู่สามสีนะครับ มีสีขาว สีเทาดำ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรุ่นนี้สีอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ ตรงนี้ยินดีให้บริการนะครับ